ใครเดือดร้อนก่อนหน้านั้น หรือใครเดือดร้อนหลังจากนั้นก็ไม่ต้องมาพูดถึงนะครับเขาเอาเฉพาะแค่วันที่ตรงนี้นะครับ หลักเกณฑ์นี้ต้องเข้าทั้งหมดนะครับ ต้องได้รับผลกระทบตั้งแต่วันที่ที่เขาแจ้งมา สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกห้า นะครับ ท่านนายกได้มีการเคาะรอบสุดท้ายนะครับ ทีแรกบอกว่าจะให้ ห้าพัน ตอนหลังก็เคาะมา เจ็ดพัน ตอนนี้เคาะเป็น เก้าพัน แล้วนะครับ อันนี้คือเคาะครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เรียกว่าจะไม่มีน้อยกว่านี้ไม่มีมากกว่านี้แล้วนะครับ โดยการเยียวยาในครั้งนี้นะครับมี หกสิบหก จังหวัดนะครับ ถ้ารวมกรุงเทพก็เป็น หกสิบเจ็ด นะครับ ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้นะครับมี หนึ่ง ล้านครัวเรือนนะครับ และในคลิปนะครับจะมีสอนวิธีการรับสิทธิ์ด้วยนะครับ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับ เป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกห้า ครม.เคาะช่วยผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าในอัตรา ห้าพัน เจ็ดพัน และ เก้าพัน บาทต่อครัวเรือน ตามกรณีกรอบวงเงิน หกพันสองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทสำหรับ หนึ่งล้านสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบ ครัวเรือน นี่นะครับเคาะสามรอบเพิ่มมาสามรอบนะครับ สุดท้ายมาจบที่ เก้าพัน นะครับ ทีแรกว่าจะได้แค่ ห้าพัน นะครับ นายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกห้าเห็นชอบหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมอนุมัติกรอบวงเงิน หกพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดห้าสี่ ล้านบาทสำหรับจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจำนวน หนึ่งล้านสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบ ครัวเรือน ซึ่งเป็นจำนวนครัวเรือนจากการสำรวจเบื้องต้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครและ หกสิบหก จังหวัด ที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย หรือประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉิน ในกรณีใดกรณีหนึ่ง ใน สาม กรณีดังต่อไปนี้ นี่นะครับการเห็นชอบในครั้งนี้นะครับเป็นการเห็นชอบครั้งสุดท้ายนะครับ ที่เหลือก็เป็นขั้นตอนการแจกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขการรับเงินนะครับ ว่าใครจะได้มากใครจะได้น้อยนะครับ ก็คือกรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่อยู่อาศัยประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันตั้งแต่หนึ่งวัน หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่เกิน เจ็ด วัน และทรัพย์สินได้รับความเสียหาย หรือที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังเกิน เจ็ด วัน แต่ไม่เกิน สามสิบ วัน ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ ห้าพัน บาท กรณีแรกนะครับ ต้องเข้าเงื่อนไขทั้งสองอย่างก็คือน้ำบ้านท่านนะครับ ต้องท่วม หนึ่ง วันถึง เจ็ด วันนะครับ และต้องเข้าเงื่อนไขที่สองนะครับ ก็คือทรัพย์สินของท่านต้องได้รับความเสียหายด้วย ท่านถึงจะได้รับเงิน ห้าพัน นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ากรณีที่บ้านท่านน้ำท่วมเกิน เจ็ด วัน เงื่อนไขตรงทรัพย์สินเสียหายนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าบ้านท่านน้ำท่วมเกิน เจ็ด วัน ทรัพย์สินของท่านไม่เสียหาย ท่านก็ได้รับ ห้าพัน บาทเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันยังงงเฉพาะ เจ็ด วันแรกนะครับ ถ้าใครเกิน เจ็ด วันแล้วก็จะหมดปัญหานะครับ แต่ถ้าใครไม่เกิน เจ็ด วันต้องดูที่ทรัพย์สินด้วยว่าเสียหายหรือไม่ กรณีที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า สามสิบ วัน แต่ไม่เกิน หกสิบ วัน ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ เจ็ดพัน บาท อันนี้ก็คือตรงตัวนะครับ ถ้าท่านเกิน สามสิบ วันไปแล้ว แต่ไม่เกิน หกสิบ วันท่านก็จะได้ เจ็ดพัน นะครับ กรณีสุดท้ายได้เยอะสุดนะครับ ก็คือถ้ากรณีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า หกสิบ วันขึ้นไป ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ เก้าพัน บาท อันนี้คือสูงสุดนะครับ ท่านจะ หกสิบ วัน เจ็ดสิบ วัน แปดสิบ วัน เก้าสิบ วัน หรือนานกว่านั้นก็ไม่มีผลแล้วนะครับ จะได้แค่ เก้าพัน นะครับ สูงสุดแล้ว ตรงนี้เป็นหลักเกณฑ์นะครับว่าท่านจะได้รับเงิน ห้าพัน เจ็ดพัน หรือ เก้าพัน แต่ตรงนี้เป็นเงื่อนไขนะครับว่าท่านจะได้รับเงินหรือไม่นะครับ หลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือต้องเป็นกรณีอุทกภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่นะครับเขากำหนดวันที่ไว้เลยนะครับว่าท่านต้องได้รับผลกระทบตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาถึง ยี่สิบแปด ตุลานะครับ ใครเดือดร้อนก่อนหน้านั้น หรือใครเดือดร้อนหลังจากนั้นก็ไม่ต้องมาพูดถึงนะครับเขาเอาเฉพาะแค่วันที่ตรงนี้นะครับ ส่วนกรณีที่ได้รับผลกระทบนะครับ มีอะไรบ้างก็คือน้ำท่วมโดยฉับพลัน น้ำไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง รวมถึงการระบายน้ำจนส่งผลกระทบทำให้ไม่สามารถดำรงชีวิตได้ สังเกตนะครับ การได้รับผลกระทบนี้มาจากธรรมชาติก็ได้นะครับ หรือมาจากรัฐบาลเป็นฝ่ายทำก็ได้เช่นกันนะครับ กรณีสุดท้ายนี้นะครับ ไม่ได้มาจากธรรมชาติแต่เป็นฝีมือรัฐบาลนะครับ ระบายน้ำไปท่วมบ้านท่าน ท่านก็จะได้เงินเช่นกันนะครับ หลักเกณฑ์ข้อที่สองนี้นะครับ ก็คือจะต้องเป็นที่อยู่อาศัยที่ประสบอุทกภัยตามที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศ เป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยหรือประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉิน ซึ่งได้รับผลกระทบกรณีใดกรณีหนึ่ง คือที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังตั้งแต่ หนึ่ง วัน หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ไม่เกิน เจ็ด วัน และทรัพย์สินได้รับความเสียหาย หรือที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังเกิน เจ็ด วันขึ้นไป อันนี้ก็เหมือนกับกรณีสักครู่ที่ผมอธิบายนะครับ หลักเกณฑ์นี้ต้องเข้าทั้งหมดนะครับ ต้องได้รับผลกระทบตั้งแต่วันที่ที่เขาแจ้งมา แล้วก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่เขาประกาศ สอง อย่างนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ถ้าท่านกระทบ หนึ่งถึงเจ็ด วัน ท่านต้องทรัพย์สินเสียหายด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิน เจ็ด วันนะครับ ทรัพย์สินไม่ต้องเสียหายก็เข้าหลักเกณฑ์นะครับ และนี่ก็มีเงื่อนไขในการแจกอีกนะครับ ข้อหนึ่งก็คือต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยประจำในพื้นที่ที่ได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยและหรือประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน โดยมีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกให้ และต้องผ่านการประชาคมหมู่บ้านของแต่ละพื้นที่ประสบสาธารณภัย และผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอ และคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัด สำหรับกรุงเทพมหานครต้องผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลจากสำนักงานเขตและกรุงเทพมหานคร สอง กรณีที่ประสบภัยหลายครั้งให้ได้รับความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียว นี่นะครับเงื่อนไขตามข้อหนึ่งดูแล้วอาจจะซับซ้อนยุ่งยากพอสมควรนะครับ แต่รัฐบาล ทำเพื่อป้องกันการมั่วนิ่มมานั่นเองนะครับเพราะว่าบางบ้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับบางบ้านโดนน้ำท่วมนะครับบางบ้านก็อาจจะไม่โดนนะครับอย่างเช่นบ้านอยู่ปากซอยกับกลางซอยกับท้ายซอยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีการตรวจสอบสักนิดนะครับเงินจะได้ไม่รั่วไหลนะครับการจ่ายเงินช่วยเหลือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะจ่ายเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยผ่านธนาคารออมสินนี่นะครับการจ่ายเงินเยียวยาครั้งนี้เขาจะจ่ายผ่านธนาคารออมสินนะครับไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะต้องไปเปิดบัญชีธนาคารหรือเปล่านะครับหรืออาจจะให้ธนาคารออมสินเป็นคนโอนตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องดูความชัดเจนอีกหนึ่งครั้งนะครับอย่างไรก็ตามกระทรวงมหาดไทยรายงานว่าขณะนี้ยังคงมีสถานการณ์ในพื้นที่ หก จังหวัดได้แก่มหาสารคามอุบลราชธานีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีและนครปฐม โดยยังมีครัวเรือนที่ได้รับความเสียหายอีกจำนวนหนึ่งซึ่งอยู่ระหว่างการเร่งสำรวจจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบต่อไปนี่ก็เป็นรายละเอียดเงื่อนไขและหลักเกณฑ์การเยียวยาน้ำท่วมนะครับเรียกว่าล่าสุดใหม่กว่านี้ไม่มีแล้วนะครับท่านใดที่น้ำท่วมจริงก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่บางบ้านน้ำท่วมถ้าไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้ก็อาจจะลำบากสักนิดนะครับสำหรับท่านที่ได้รับผลกระทบนะครับถ้าถ่ายรูปเอาไว้มันก็จะช่วยได้เยอะนะครับหลายๆท่านตอนน้ำท่วมลืมถ่ายรูปไว้นะครับตอนหลังน้ำลดไปแล้วก็อาจจะนำหลักฐานประกอบลำบากสักนิดนะครับ